เอาละครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ ครับ โอ้โห ตอนเปิดตัวนี่มันเท่เหลือเกินนะ โอเค ก็วันนี้นะครับ มันไม่ได้มีอะไรแบบน่าสนใจเลย <laughs> คือช่วงนี้มันไม่มีกิจกรรมอะไรด้วยนะครับ แล้วผมก็ติดเล่น BR มากๆนะตอนเนี้ย ก็วันนี้เลยมาทำคลิปเล่น BR ในออคาทัสอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน ก็คล้ายๆเมื่อวานแหละ แต่เอาเป็นว่าวันนี้เรามาเล่นแบบ อ่าเพลินๆให้กับทุกคนดูแล้วกันนะครับ เอช บี อาร์ ไปแล้ว มีหลายคนบอกบอกผมว่า เอ เค ใน BR ดีมาก แตกต่างกับใน Multiplayer นะครับ อันนี้ก็ไม่ค้านนะครับ จริงๆ และอีกอย่างก็คือปืนเมนหลักที่หลายคนเล่นก็คือ เอช บี อาร์ เอ สาม ใช่ไหมครับ ผมก็ลองใช้มาโอเคมากๆเลย โอเค ถ้าใครชอบให้ผมเล่น BR เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน ส่วน Multiplayer ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังสรุปเรื่องของแต่งอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูกันเลย แต่ตอนนี้แบบเหมือนจะมีคนอยู่ในตึกเว้ย เฮ้ย โห บอทแน่นอน ประเด็นคือซูมช้าเกิน ชอปเปอร์ โอเค ได้ไปหนึ่งคิวครับ ไหนเอ่ย โอเค เหมือนจะมีใต้ตีนเราอีกหนึ่งคน อยู่หรือเปล่า เห็นนะ ผมพูดตรงๆนะ เล่น BR นี่ผมพูดดังยังไม่ได้เลย ไม่ใช่กลัวเขาจะได้ยินนะครับ แต่ผมไม่ได้ยินเสียงเท้า โอ้โห เกาะสามก็อยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง คนน่าจะอยู่ชั้นนี่แหละ ดาดฟ้านี่แหละผมว่านะ นั่นไง บ้า โอ้ชอปเปอร์แรงมากอะแต่ซูมช้าเกินนะผมว่านะ อ๋อและอย่าง ไอ ซี อาร์ หนึ่งก็ดีครับ ใช่ ไอ ซี อาร์ หนึ่ง มีคนบอกผม เอ เค อ่า หนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็ดีอ่ะมันดีหมดเลยนี่หว่า ไอซอลไรเฟิลดีหมดเลยนี่หว่า โอเค อึ๊บ อยู่ข้างนอก โหชอปเปอร์ดีมากเลยอะคือชอปเปอร์ที่ดีอะผมว่าซูมก่อนนะครับ ซูมแล้วเล็งอะคนละนิ้วไปเลยอะเล่นสี่นิ้วโอเคมากเลยอะ โอ้ข้างล่างเต็มเลย โอ้ไม่ได้คิวอีก โหนิ่งนะ นิ่งมากเลยอะ แต่ทำไมมันตายยากจัง เริ่มดีดแล้วเริ่มดีดแล้ว <laughs> โอเคมีคนอยู่ซ้ายมือ โอ้เปลี่ยนดีกว่าไม่ไหวแล้วชอปเปอร์อะ เออผมได้ยินเสียงเท้า เอาแล้ว จะห้าวกับผมแล้ว โอเค ไอ ซี อาร์ หนึ่งก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน โหข้างล่างนี่แบบ น่าจะมีอยู่ สี่ห้าตัวมะ มีอยู่นะเนี่ยแถวเนี้ย ฮัลโหลเพื่อน คือตอนนี้ในโหมดนี้มันจะมีไอเอ้ยไม่ใช่ดิในคลาสสิกใช่ไหมครับมันจะมีซอมบี้ เออมันจะมีแสงขึ้นท้องฟ้า <laughs> ตอนแรกว่าจะกะว่าจะไปทำแต่โอ้โห มันยังมีบอทเยอะอยู่เลยนะครับในโหมดคลาสสิกอะนะไม่รู้ว่าหนีมาเล่นเอาคาทัสกันหมดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะ จะหลบอะไรล่ะเก็บของโอ้โหก็ซับ โอ้เกือบแล้ว โอเค โห จี เค เอส ผมไม่กล้าใช้ เอส เอ็ม จี นะครับ <laughs> มีคนบอกผมว่าพี่เล่นแบบมีดทั้งเกมได้ไหม โอ้โหใน BR ให้เล่นมีดทั้งเกมนี่บอกได้เลยว่า มันเป็นไปได้ยากมาก แต่ไม่ใช่ไม่ได้แปลว่ามันเป็นไปไม่ได้นะทุกคนมันเป็นไปได้นะแต่น่าจะยากจัดอะ เออ อ๋อ ไปเลยครับโอ้โหเราจะไหลไปเมืองข้างหน้าต่อ มาเฮ้ย เรียบร้อยเอา เอ้ยอย่าโอ้โหนึกว่ามันจะรัด ใจเย็นๆ อ้าวกำ มันไปบ้านซ้ายหรือบ้านขวาวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวปะเนี่ย เฮ้ยในบ้านมีในบ้านมีโหจมูกตันอีกแล้ว
Further collapse detected. Travel to indicated safe zone.
เฮ้ย เรียบร้อยโหตอนนี้ผมมีเขาเรียกว่า option skill มาเรียบร้อยแล้วไปดู โอเค เวลาดูก็จะมีแสงเท้าออกมาด้วย เดี๋ยวนะผมว่าต้องมีเพื่อนมาเก็บชิปมันแน่เลยอะ มีปะเนี่ยเอ้ยระเบิดว่ะ เอ้ยแฟดเว้ยทุกคนผมว่ามันต้องอยู่ แถวนี้แหละ แต่ผมไม่อยากจะเล่นกับเฮ้ยเจอละ อุ้ยโห โหเล่นแรงจัดโอ้โลคัสครับ เอาเรื่อง โอ เค
Net call. Supply drop incoming.
เอา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมจะเก็บ sniper เอาลูกซองมาแล้วเนี่ยตอนเนี้ยช่างมันเล่นลูกซองก็ได้ครับทุกคน คือในโหมดนี้เนี่ยผมว่า sniper ก็ เล่นได้นะแต่มันจะไม่มันเอาดิ โอเค โหใน บี อาร์ เล่นด้วยภาคด้วยนี่ลำบากจัดทุกคน โอเค เอากำ
Circle collapse imminent. Get to safety.
อยู่ไหนวะเนี่ยโอเค โอเค อนาคตนี่ใน บี อาร์ นี่ผมต้องหาเพื่อนเล่นแน่ๆครับทุกคนรอดูได้เลย และถ้าผมได้มือถือมานะ ผมได้ ไอโฟน สิบสอง มาปุ๊บผมแบบจะมาไลฟ์สดแล้วก็เล่น บี อาร์ กันแน่นอนครับแต่ข้างหน้ามันยิงอะไรกันนักหนาวะนะ โอเคตอนนี้เหลือแค่ เอ้ยไม่ได้ทุกคนมันเกิดใหม่ได้โอ้โหโอ้โห เกือบไปแล้ว โอ้เกือบไปแล้ว ขอปั๊มยาตอนนี้ผมไม่มียาม่วงว่ะทุกคน โอ้ในตึกตรงนี้ ผมไม่ค่อยรู้จุดด้วย ดูสารคดีน้อยนะครับ ไม่ค่อยรู้ว่าออกคาทาจะมีส่วนไหนบ้างผมไม่รู้ว่ามันจำลองมาจากสถานที่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่าแต่ว่าโมเดลเนี่ยผมว่าโมเดลเฉยๆนะครับแต่ เรียกว่า อะไรอ่ะมีเขียนป้ายติดอะไรอย่างเงี้ยน่าจะในเกมน่าจะไม่ทำนะครับ หมา โอเคตอนนี้ก็ได้ M โฟร์ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในมันมีเนี่ยแต่ ผมไม่อยากลงไปขี้เกียจขึ้นมาเฮ้ย โคตรนิ่ง โอ้โหบอกเลยโคตรนิ่ง นิ่งเกินไปแล้ว แต่ข้างล่างมันมีอะทุกคนผมอยากจะไปแบบ จัดการมันมากเลยอะ เหมือนตอนนี้เกิดได้ห้าครั้งป่ะ ไม่เจอเฮ้ย โอ้โหน็อกโคตรเร็ว โอ้นิ่งจัดทุกคนมันนิ่งมากอะ มันนิ่งเกินไปเลยผมขอปรับความไวแป๊บนึงนะทุกคนรู้สึกว่าความไวมันช้าเกินโอเคป่ะทุกคน ได้เวลาแล้ว เมื่อกี้เหมือนใจโลมันจะช้าเกินไป โอเคตอนนี้ได้ M โฟร์ มาแล้วผมไม่เอาอะไรแล้วดีกว่า ไหลเข้าบ้านเลยดีกว่า คือตอนนี้แบบคนเหลือน้อยมาก ผมไม่ทราบว่ามันเป็นตี้เดียวกันหมดหรือเปล่าดิเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ย โอ้โหทุกคน โคตรนิ่งอ่ะ โอ้โห แต่งยังไงให้นิ่งขนาดนี้วะเนี่ย เดอะ เบส โอ้โห คือ M โฟร์ ในนี้ทำไมมันรู้สึกว่ามันแรงจัดอะ แต่ใน multiplayer นี่แบบยัง standard อยู่นะไม่ได้แบบดีอะไรมากมายขนาดนั้นนะดิ
Net call. Supply drop incoming.
ตอนนี้มันจะเกิดไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะ ผมได้ยินเสียงเท้าอ่ะ เฮ้ย เจอแล้วจ้าเจอแล้วจ้า เฉียเรียบร้อยแรงจัดอ่ะ
Supply drop incoming.
โหตอนนี้ยี่สิบสองคิวอ่ะเฮ้ย
Sit rep. Circle collapse
คิดเมื่อวานนี่กี่กี่คิวนะไม่ได้นับเหมือนกัน มาสิจ้า คือตอนนี้เหมือนตัวสุดท้ายจะแอบผมเลยดิประเด็นอะ แต่ผมอยากรู้ข้อมูลว่าคนที่ดูคลิปผมอยู่เนี่ยใน บี อาร์ นะครับแรงอะไรกันแล้วตอนเนี้ยคืออยากรู้จริง คือผมไม่ได้เล่น บี อาร์ เลยแล้วใครมีเทคนิคใน บี อาร์ ก็สามารถบอกกันได้นะเพราะว่าผมแบบโคตรมือใหม่สำหรับ บี อาร์ เลยอะ เฮ้ย เอาแล้วได้ยินเสียงแล้วอยู่นอก รั้ว กำแพงดิ ปุ๊บ เอ๊ะ โอ้แอบมาทุกคน เดี๋ยวนะ เจอแล้วผมเกิด option skill ไปเรียบร้อยเอ๊ะ โอ้โหโคตรนิ่งอะ <laughs> โอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมจนจบนะครับเดี๋ยวไว้เจอใน อี พี หน้าสำหรับ บี อาร์ นะครับขอตัวไปฝึกฝนหน่อยละกันนะครับแต่ว่าใน Multiplayer เนี่ยอาจจะมีคลิปมาลงบ่อยๆและช่วงนี้ <laughs> ห่างหายอ่า Multiplayer ไปสองวัน <laughs> โอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย